มาแล้วครับขบวน75ตอนนี้ช้าอยู่37นาทีนะครับเลยนะครับผม กำลังจะผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติซอยบ้านเซนะครับผม 5:23นะครับ ตอนนี้24 25นะครับตอนนี้เห็นแสงไฟมาแล้ว จุดนี้ผมก็มาถ่ายแล้วนะครับตอน EP 1 EP แรกๆเลย ผมมาถ่ายตรงเนี้ย ก็ นะครับตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องกั้นควบคุมหนองขอนกว้างนะครับตรงนู้นอ่ะ แล้วก็มีหมานะครับ เจ้าตูบ มีหมาด้วย อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านเซ ถนนบ้านเซกับ เครื่องกั้นควบคุมหนองขอนกว้าง ถนนบ้านเซนะครับซอยยานเกาะนะครับ มาละ ตอนนี้น่าจะเพิ่งผ่านคำกิ้งมานะครับผม มีหมาด้วยด้านหลังผมอะที่เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยว จะ เตือน นี่ นู่นนะครับเครื่องกั้นควบคุมหนองขอนกว้างอยู่ใกล้ๆกันเลย นั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็เครื่องกั้น อัตโนมัติถนนบ้านเซนะครับซอยยันหรือว่าซอยยัน จะเรียกว่าถนนบ้านเซก็ได้นะครับ จะถนนมัน ก็คือถนนบ้านเซนะครับผม ถนนบ้านเซนะครับแต่อยู่ในซอยยันเกาะนะครับ ผ่านคำกิ้งมาแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะกำลังผ่านนะครับ แต่คือเห็นแสงไฟมาแล้วนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ตอน EP 1ผมมาถ่ายตรงเนี้ยผมมาถ่ายขบวน 418 นะครับ ตรงนี้ เนี่ยได้ยินเสียงหวีดแล้ว ผมเคยมาถ่าย 418 ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ได้โอกาสมาถ่ายตรงนี้นะครับขบวน 75 นานๆนานๆอาจจะแบบ ปีหนึ่งเดือน ปีหนึ่งมีแบบครั้งสองครั้งนะครับ ที่จะได้มาถ่ายตรงเนี้ย เพราะว่า อะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย เสียงหวีดมาแล้วเมื่อกี้ พอรถ เครื่องกั้นควบคุมหนองขอนกว้างกำลังเอาลงนะครับ นู่นน่ะ ได้ยินเสียงไหมเปิ้งเปิ้งนั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ เครื่องกั้นหนองขอนกว้างกำลังลงนะครับอ่ะมาละ โอ้เสียงเบามากนะครับ เสียง เดี๋ยวผมทำเสียงให้ฟังนะครับ ตึ้ง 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 ตึ้งอย่างเงี้ยครับ เบามากเลยครับ เสียงเครื่องกั้นอ่ะ เสียงออกจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เสียงเบามากด้วย มาละ ไปแล้วครับขบวน 75โอ้ อ่ะ แล้วก็ไปผ่านเครื่องกั้นควบคุมหนองขอนกว้างนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ